สวัสดีค่ะ เพี้ยนเงยหน้าสิสวัสดีสิ
สวัสดีค่ะ
คำพันธ์บัวสิมเฮ็ดอะไรเพี้ยน
ห่อข้าวต้มมัดค่ะ
ห่อขายหรือห่อกิน
ห่อกินค่ะสวยไหมคะ
โอ้เอ้าทำทำเก่งนะอุ้ยทำสวยอะ่ะ พาด
เข้าวัดได้อยู่
เข้าวัดได้อยู่หมายถึงข้าวต้มหรือคน
<laughs> ทั้งคนทั้งข้าวต้มนั่นแหละ
โอ้ พาดใบตองตากแดดยัง
ตากแล้ว
อ๋อห่อกินเฉยๆหรือว่าห่อไปทำบุญ
กินเฉยๆ
อืมอยากกินใส่ถั่วอุ้ยไม่ใส่ถั่วเลย
อยากกิน ใส่แล้ว
อ้าวแล้วทำไมข้าวนั้นมันไม่มีถั่วเพื่อน
มันหมดแล้ว
ฮะ
มันหมดแล้ว
หมายถึงอะไรหมด
กระถั่ว
โอ้เลยสิเศร้าเฮ็ดติบัดนี้
แต่แมน
เฮ้ย
เอาไม่เหลือ
แล้วกล้วยมันเหลือตั้งเยอะเลยเพื่อนน่ะกล้วยน่ะ
กล้วยเหลือก็ไปให้วัว
โอ้โอ้ห่อแค่นั้น
อืม
อ๋อไม่มีถั่วมันไม่อร่อย
ไม่มีถั่ว ถั่วหมดแล้ว
อ้าวใส่เยอะไปหรือเปล่า
ไม่เยอะหรอก
โอ้งามงามป้าที่ทำงามงามยกขึ้นสักอันที่นนที่มัดมัดแล้วแหม อือหือฝีมือจริงเลยเนาะโอ้ โอ้โอ้โอ้โอเค แต่ว่ามันอันใหญ่แล้วเพื่อนเนาะอันนึงอิ่มไปเลยนะ เออ
ห่ออันใหญ่เนาะ
ห่ออันใหญ่
ห่ออันเล็ก
อืม อืมอ่ะ
กินคนละกีบละกีบอิ่มไปเลย
อ๋อ <laughs> ไม่ธรรมดาเลยเนี่ยป้าดห่อข้าวต้มก็งามเว้ย มาแม่บะไพมากินมันมันเทศโลละสามร้อยเก้าเก้าเนี่ย มาดูว่ามันรสชาติมันเป็นยังไง
มาชิมเลย
มาชิมดูเนี่ยปาดมาหน่อยนึงมาต้อนปากอยู่ เอาเอาเฟียงมาให้วัวแต่งตัวงามแท้ล่ะ อืมเอาเอาเฟืองมาให้วัวแล้วถึงจะไปตลาดเหรอ โอ้เดินสายทุกวันเลย อืม ขยันแท้ดู อืม
ขยันจ้ะเนาะ
ต้มนานไหมกว่าจะสุก
ต้มสามสิบนาทีก็สุกแล้ว
อุ้ยไม่ใช่หรอกเห็นเขาต้มกันนานมากแล้วแต่เราจะเอาฟืนใส่เยอะๆเนาะ
เออ
อืมเรามีเวลาเนาะ
เรามีเวลา
โอ้ โห
เรามีละเวลาว่าง
คอยนึกว่ามันห่อสมงัวไหม
สมมติก็ห่อแล้ว
โอ้ดูดิอือหืออย่างงามเลยดูข้าวต้มมัดข้าวต้มมัดพี่น้อง
ห่อไว้แล้ว ข้าวต้มมัด
บ้านทุกข่อยเอิ้นข้าวต้มโคน
ต้มโค้งข้าวต้มมัดนั่นแหละ
ข้าวต้ม ข้าวต้มมัดข้าวต้มมัดแบบบ้านอ้าวใส่สามอันเลยอันเนี้ย
เอออันนี้สามเนาะมันพอดีเลย อันนี้พอดีเลยสุดท้าย
อันสุดท้าย จะทำสองก็ไม่ได้
ใช่ สองไม่ได้
เพราะมันเหลือสาม
เพราะมันเหลือสาม
<laughs> ดูดิโอ้โห ได้จักโคนเองนั่นแหมพอสิบบ่
บอก
อีมันบ่มีถั่วก็เฮ็ดไปโลดเปียงคือบ่นั่นเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดโอ้ยเก่ง
ป๊า
สิบเอ็ดอัน
ด พอแล้ว
พอแล้ว
ที่เหลือไม่ไม่ทำแล้ว กล้วยก็เหลือข้าวก็เหลือใบตองก็เหลือแต่ไม่ทำ
ทำเป็นสวย
โอ้เพราะว่ามันไม่มีถั่วไม่อร่อยเหรอเพื่อน
อร่อย
เนาะ
มันมีอยู่นิดนึงนิดใจอยู่
ไหนน่ะ ไหนดูนิดนึงไหนดิเอามาเอามาเอามาให้มันได้อีกอีกคนนึงเพื่อน อีกคนนึงเสียดายอีกคนนึงก็ยังดี
อันนี้มันก็
อืม
ไม่ดีนี่แหละ
อ๋อ
ดูซิตองไม่สวยเลย
นั่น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 เหลืออีกคนนึงเหลืออีกคนนึงได้อีกอยู่ได้อีกอยู่
ตอง
ตองมันก็ไม่งามแล้วเหรอป๊าดเอาอีกเอาอีกเอาอีกคนนึงเพื่อน เอาอีกเอาอีก เชียร์ใหญ่เลย ผู้ใดผู้ใดสิโชคดีได้กินอันสุดท้ายนี่ <laughs>
อันสุดท้าย
อันสุดท้ายเดี๋ยวเอาไปเอาไปต้มกันเด้อพี่น้องเด้อ